สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยแพง เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ้งอิงครับ ผมมาพบกับช่องชิตเมืองอาจ ชาแนลครับ เอฟ ซี น้องอุ้งอิงครับ วันนี้ผมก็ได้ ตามอีหลาอุ้งอิงมาที่ทำการแสดงอยู่ที่ที่ตลาด ตลาดรวยทรัพย์ครับพี่น้องตลาดรวยทรัพย์ เคหะบางพลีครับพี่น้อง เคหะบางพลีครับตลาดรวยทรัพย์ครับพี่น้องวันนี้ผมก็หยิบ พาพี่น้องเดิน เบิ่งรอบๆครับ รอบๆงานนะครับหน้างาน ตอนนี้ประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งครับพี่น้อง ไปกันเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องหน้างานก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ที่นี่ ค่าตั๋วค่าบัตรร้อยเก้าสิบครับพี่น้อง หน้างานก็สิมีร้านค้าครับร้านขายของครับพี่น้อง คนก็คนกำลังเริ่มมาครับพี่น้อง คนกำลังเริ่มมา ตอนนี้กำลังทดสอบเครื่องเสียงครับพี่น้อง คนก็เริ่มมาแล้วครับพี่น้องคนก็เริ่มมาแล้วครับมื้อนี้ ทำการแสดงอยู่ตลาดรวยทรัพย์ เคหะบางพลีครับพี่น้อง อยู่ไกลอยู่ไกลครับ มาเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อครับพี่น้อง ครับหน้างานมันขายของครับพี่น้องขาย ปลาหมึกครับพี่น้อง โอ้ พอดีมาหอพ่อน้อง ฮักแพงครับพี่น้อง น้องฮักแพง น้องแพงมาซื้อ ปลาหมึกครับพี่น้อง สวัสดีครับ
แล้วเข้า
น้องนิสัยดีครับพี่น้องเห็นยูทูบเบอร์ก็สวัสดีครับพี่น้อง
นี่ก็คือเป็นผู้ มีอิทธิพลของป๋าช่วยพาม่วนนะครับนี่ นี่เป็นเป็นภรรยาของป๋าช่วย ไม่โต้ตอบเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมรถทัวร์มาจอดเยอะมากเลยนะ
ไม่โต้ตอบเลยตรงนี้ปกติเขาจะโต้ตอบ
แกปิดกล้องก่อนสิ
ไม่ เห็นไหมเห็นไหมเชื่อพี่ยัง
น้องแพงครับพี่น้อง ตัวตัวน้อยครับพี่น้องตัวน้อย นิดเดียวเอง
ค่าบัตรเท่าไหร่ครับ
ร้อยเก้าสิบบาท
พูดสิพูดสิ พูดสิเท่าไหร่
ก็ราคาปกติ
เนี่ยไม่พูดอะไรไม่ออกเลยนะถ้าปิดกล้องปุ๊บก็จะพูดออกทันทีเลยเนี่ย ฝากน้องฮักแพงไว้ในดวงใจด้วยนะครับอย่ารู้แต่ขนมเยอะนะครับฝากน้องฮักแพงเพชรบ้านแพงฝากสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะครับยังไงก็ปฐมที่หนึ่งแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ที่สองนะครับ ทำไมได้พูด เขา เอฟ ซี ตัวจริงของคน เขากัดกันแล้วเขากัดแล้วเขากัดแล้วเขากัดแล้ว
อ๋อ
โอเคคลิปนี้ไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับว่า
ไม่แม่ ถ้าเป็นทีมงานหนูมา จะไล่ทำไม ไม่ไล่พวกนี้เจอคัตเตอร์แน่ อะไรเนี่ย เห็นไหม เห็นยัง ในกล้องกับหลังกล้องคนละเรื่องกันเลยนะโดนคัตเตอร์แน่
ไปแล้วครับไปแล้ว คนก็ คนก็เริ่มทยอยมาแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับพี่น้อง สวัสดีครับ